เว้าถึงเรื่องของแสง มันเป็นคำคำหนึ่งที่น่าสนใจ คือคำว่า Enlightenment ซึ่งคำคำนี้ ต้องใช้กับพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้น ซึ่งแปลว่าตรัสรู้หรือว่าฮู้แล้วเพิ่นค่อยมาบอก ส่วนคนทั่วไปจะใช้คำว่า the end of life แทน เช่นคุณลุงเงาะเพิ่นละใช้คำว่า the end of life ซึ่งเป็นภาษาส่วนตัวของเพิ่น แต่พอมาถึงฝั่งของนักวิทยาศาสตร์ เพิ่นกล่าวไว้ว่าแสงเป็นคลื่น เป็นอนุภาค ประมาณนี้ แต่ทางฝั่งคุณลุง เพิ่นว่ามันคือพลังงานแสงนั่นเอง แล้วบัดที่นี้ทางนักวิทยาศาสตร์ เขาก็พยายามสิไปต่อ เพราะเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของแสงหลายเติบ ก็เลยไปรู้เรื่องของแสงหลายขึ้นกว่าเก่า เขาฮ้องว่าโฟตอน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีหลายคำ แต่คำว่าโฟตอนนี่เป็นคำที่เหมาะสมและลงโตที่สุดแล้ว เพราะว่าพลังงานโฟตอนแทรกซึมอยู่ในทุกสรรพสิ่ง หรือว่าโฟตอนอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง ทั้งในอากาศและอวกาศ หรือเว้าง่ายๆก็คืออยู่ทั่วเอกภพเลยก็ว่าได้ แต่ทางฝั่งลุงเงาะเพิ่นว่าพลังงานบริสุทธิ์อยู่ในโฟตอน หรือว่าโฟตอนได้อาศัยพลังงานบริสุทธิ์เป็นสื่อเป็นโตล่อโตนำโตพาเฮอโฟตอนอยู่ใดแล้วก็อยู่เป็น และเคลื่อนย้ายไปสิเลอมาสิเลอก็ได้สิเห็นได้ว่าภาษาของลุงเงาะสิเอาทุกอย่างมาตุ้มโฮมกันไว้อยู่ในม่องเดียว ภาษาลุงเงาะสิเว้าประมาณว่า อันเทียบไปก็คือช้างตอนขี้หรือว่าขี้ช้างนั่นเอง พลังงานบริสุทธิ์กระเทียมว่าเป็นช้าง เป็นพาหะ เป็นพาหนะ เป็นแนว เฮอโฟตอนขี่ ช้างสิย่างไปสิเหลือ โฟตอนก็ไปนำเดียว สิเห็นได้ว่าพลังงานบริสุทธิ์เป็นตัวผลักดันโฟตอน หรือว่าซ้อนอยู่ในโฟตอนก็เป็นได้ เบิดทุกอย่าง ซึ่งลุงเงาะก็มีความสามารถได้มันมาถึงเบิด เพิ่นสามารถควบคุมเฮอโฟตอนไปสิเลอก็ได้ หรือเป็นช้างเฮอโฟตอนขี้ เพิ่นก็เอ็ดได้ตลอด จบค่ะ